สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแทรก ปุ่มที่ชื่อว่าเอกสารนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไปที่แทรกตรงนี้นะครับ กับแทรกนะครับ แล้วก็ไปที่เอกสารตรงนี้นะครับ เราก็ทำการแทรกครับ เลือกมาหนึ่งอันนะครับ เอกสารที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้ก็แล้วกันนะครับปั๊บ แทรกครับ เรียบร้อยครับ เราก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับ ขยับซ้ายหรือขวาอะไรก็ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากต้องการให้มันอยู่ข้างล่างแล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ มันก็จะสามารถลากได้แต่อย่าลืมนะครับ พอลากแล้วมันจะต้องเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยครับพรีวิวดูครับ นะครับ นี่ครับเราก็จะได้การแทรก Google Doc นะครับ หรือเอกสารในการ ทำเป็นสื่อการสอนของเรานะครับ คราวนี้มีข้อแม้อยู่นิดนึงตรงที่ว่า ถ้าสถานะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะตรงนี้นะฮะ การแชร์ของเราเนี่ยครับ เราต้องไปดูว่าตรงนี้เราสั่งแชร์ไว้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับค่าการแชร์ตรงนี้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าแชร์ไว้ยังไงครับ นี่นะครับ ขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูว่า มันแชร์ไว้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้หมายความว่า เปิดสาธารณะนะครับ อันนี้หมายความว่าทุกคนที่มีสิทธิ์ลิงก์ดูนะครับ อันนี้เปิดระบุผู้ใช้ที่แชร์ร่วมกันเท่านั้น เพราะนั้นแนะนำว่าถ้าจะทำบนเว็บไซต์นะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่คำว่าสาธารณะบนเว็บนะครับ แล้วสถานะตรงนี้นะครับก็คือให้ดูได้นะครับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะ เผยแพร่บนเว็บได้แล้วนะครับ ให้ใครก็ได้ที่ครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ พรีวิวอีกรอบ นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ว่าไปครับอันนี้นะครับส่วนฟอนต์ตรงนี้นะฮะถ้ามันไม่สวยไม่งามนะครับเราจะต้องไปทำการ ตั้งค่าใน Google Doc ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเราก็คลิกตรงนี้นะฮะอาจารย์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับปั๊บ นี่นะครับตรงนี้ก็ตั้งฟอนต์ให้สวยงามนะครับตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับจะเอาแบบไหนอาจารย์ก็เลือกเอาเลยครับแก้ให้เรียบร้อยจากตรงนี้นะครับเพราะว่า Google Doc กับ Google Site เนี่ยคนละส่วนกันมันแค่ทำหน้าที่ของการมาเชื่อมโยงกันเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำตามดู คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ